มีนุ่มคอมเมนตน้องอ่องมกอัดคลิปนะขอให้ไทยนั้นนะกับมาฮักกับคอมเมนคือเก้าไดโบอพอ่นมานัดคอมเมนเคยซินกับการที่มีอิสรภาพมาห้าสิบปีแล้วนะแถมพอนะซึ่งที่คอมเมนอยากได้ต้องการที่สุดคือความมั่นคงทางด้านเศรษฐก,กิจ <c oughs> แถมยังไม่การถามนะว่าทางฝั่งไทยนั้นเป็นอย่างคือต้องไปนะ ทลม่มนหะงเฮียนบ้านเฮือนปัะ,ะชแชนกับปัะ,ะชาชนทางฟัง่งคขมรในเมื่อไทยนั้นอยากได้สันติภาพกับครเมรนะเล่นบทบาทผู้ถูกกระทํานี่บ่เลิกบ่แล้วสุดท้ายยังบอกว่าขอให้ไทยกับคขมรนั้นกลับมาฮักกันมาดีกันคือเก้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยูตังประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแไม่พี่น้อง,งฟังไทยเบอร์สุกุสุกคนมีนุ่มคำเมนเนาะได้ออกมาอัดคลิปนะเฮียคองให้พี่น้องทั้งฟังทยแฮนกลับไปหักคำเมนคือเก้านะให้ดีกันคือเก้าเรากลับมาล้างกันได้ไหมวัดไปเนาะอะนะ, <c oughs> ะนะไปฟังคลิปของเราถึงชาวไทยนะ 캄บูชารู้ว่าความเจ็บปวดในสงครามมันจากแค่ไหนแล้วนี่คือเหตุผลที่กมพูชาให้ความสําคัญมากกับสันติภาพที่มพูชาได้รับมาปัมันเกือบผ่านสิบปีแล้วหลังจากสงครามที่มพูชามีมาหลายศตวรรษเพราะฉะนั้นเสียงที่มพูชาอยากได้ที่สุดนี่คือความมั่นคงแล้วก็ความสถาป,ปนาเศรษฐกิจประเทศชาติของเราแค่นี้แล้วผมขอทำาเดดน้อยได้ไหมถ้าประเทศไทยอยากได้สันติภาพจริงแต่ทำไมทหารของไทยต้องทำลายโรงเรียน ทหารกองทัพตรงข่าประชาชน17คนที่เขาไม่รู้เรื่องทำลายวัดสะพานแล้วก็มานที่ประชาชนอยู่เขาไม่รู้เรื่องเลยทำไมตรงทำแบบนี้เพราะฉะนั้นภูมิข้อหายสาิภาพเกิดขึ้นระหว่างประเทศทั้งสองแล้วกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมภูมิข้อสารภาพให้ประเทศทั้งสองมีเหมือนเดิมได้ไหมภูมิมีแค่นี้ครับขอบคุณครับค เดียวเดียวเดียวตั้งสติก่อนนะความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนี่คือจะเฮียข้องออกจากไทยบ่ได้เด้อนะเพราะว่าความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนี่ต้องเฮียข้องกับผู้นำคขเมนเองเนาะเฮียข้องพิษที่นะเฮียข้องร้อยปีกับโบได้เด้อนะแน่ยนะบัดนี้อยากเฮ็ดตีกับเขาเนาะถ้าอยาก เป็นมิตรไมตรีเป็นเพื่อนบ้านที่ดีหันยังให้เขากลับไปหักก็ต้องเบิ้งที่ต้นปลายสายแห่นะเบิ้งการกระทําออกละการที่จะขอแยงเดียวบ่มีไผ่ได้นะการที่บอกว่าเอออยางให้เขามามีความสัมพันธ์ที่ดีมาฮักกันนะบางทีนะข้อแย้งข้องที่มันสายไปกับบได้เด็กจะได้ได้นะเคยมีความหักบ่ะนะ เห็นบอเวลาอันมีความหักลักเวลาถึกชิมไปะนะตอนเขาเฮ็ดดีนําบดีกับเขานะบอเสื้อไปเบื้องนางจีนโนเตอะนะเรื่องนี้กาลังดังเลยมีทุกตอนนะเวลานางเอกหักพระเอกกันพระเอกบอเคยดีนะนะพอเวลานางเอกชิมนี่พระเอกจะหันกลับมานั่นละมาตอนเมื่อสายไปบปเห็นว่าจีได้จากคนนะเรื่องนี้ก็คล้ายๆกันนะตอนเขาดีนํากับบอดีสิละนะตอนนี้อยากให้เขามาดีนะํามันกระสายเกินไปได้นะ อันที่จริงนะทางประเทศไทยในเขากันแยกออกในร,ระว่างโอเคนะพัชโซนเนี่ยลกะก็รัฐบาลนะในการสู้รบอย่งการที่บอกปาทางไทยนั่นไปทําลายในฮงเฮียนบ้านเฮือนหรือว่าอย่างต่างต่างนี่คือต้องเบื้องภาพโดยรวมว่าพวกแก้วไส้ฐานนั่นนะเป็นที่กาําบังซุกซ่อนอาวุธหรือบอ่เป็นที่ฐานที่เก็บคลังอาวุธเป็นอาโลกา่กําบังหรือบอ่นะอันนั้นก็ไปตัดสินก็อันอีกเท่อนึงนะ ต้นะบอกว่าทางฝั่งไทยอันอยากได้อันอิสระภาพคืออันนี้นี่คล้ายเล่นบทแบบว่าอันจะมาโยนให้ทางฝั่งไทยละบ้าเนี่ยค่ะเพราะปกตินี่จะเห็นแต่ข่าเมนะว่าจะอยู่ในประเทศบอกว่าอยู่ตั้งประเทศยกป้ายอยู่ประเทศนั้นปร,ประเทศนี้ก็คือ มีตะอ้อ,อมาบอกว่าคอมเมนต์อยากได้สันติภาพนะคอมเมนต์อยากได้สันติภาพนะเห็นยกยกยกยููหลายๆประเทศนะยุยยูจิมายกให้ไทยได้จังใดนะเห็นประกาศใช้ชวนโลกว่าไทยต้องการยาเฮ็ดสงครามยังท่าส,สิยุยยูจิมาเล่นบทโอพิกบทนะว่าไทยนั้นจะเป็นผู้ทุกข์กระทำนะแต่ฟังไปฟังมามันก็ทำแม่งทำแม่ง่ง คือจะมาะตีบทแบบว่าโอ้แบบบทที่เอาทางฟั่งเมรนี่มีความแข็งแก่งทางไทยนี่เป็นบทที่ว่าเอ่ออ้อนเอนะทุกกระทำอืมโมเมนนะโมแมนนะยูะยูยจะมาโยนบทเรื่องพวกนี้ให้ทางฟั่งไทยมันกระซายไปนะถ้าอยากได้สันติภาพกับเพื่อนบ้านนะถ้าอยาก ได้ความสันตินะคือจินยางยังเอื้อหาผู้นําในประเทศฮัจ์ตัย่างแรกแต่คือประชาชนทางฝั่งคาเมนในบอก้าเอ้ยอย่างขึ้นไปหาผู้นานะบูก้าห้ามบูก้าอย่างผู้นานะบูก้าที่จะเอืป้ปากแจกก้าเอ้ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะถ้าประชาชนมีการห้ามปามในผู้นํในเสื้อบอกว่า มันก็นจะเกิดแบบนี้เหตุการณ์บานปลายขึ้นมาจนทุกเมื่อเนี่ยนะแห่งประเทศไทยมีทหารกล้าผู้เสียสละยุดตามแนวหน้านะ่ะที่คนที่ลาดตะเวล่าสุดมีขาท่เป็ดมันบ่กไทยเขาก็จะบยุทธ์ดอกนะเพราะว่าไทยเขาให้ความสําคัญกับทหารผู้เสียสละนะเพื่อแผ่นดินเขาเป็นย่างมากเป็นย่างหลายที่สุดเลยนะในเมื่อทหารในประเทศเขาได้ครับ ความบาดเจ็บเลยอย่างเกิดขึ้นมาฉะนั้นแล้เขาก็จึงจีบหยุดนะเขาต้องนั่นแหละนะสันติภาพเกิดขึ้นจากกันเจรจาแล้วก็เกิดขึ้นจากการแสดงออกของผู้นำในประเทศและกะ็คนในประเทศนะ รวมภาพเลยรวมแน่คือทางกัมพูชากันยังเอา,งาธงชาติไทยในติดกดด้นรถเลยว่าไปปูในพื้นพรมแล้วกะ็เยียบแล้วก็เผาเงินทางฝั่งไทยนะสันติภาพมันจะเกิดขึ้นจากมงถามก่อนแล้วคนพ่วงนั้นแกเฮ็ดด้วยความสะใจนะและกะ็บรมีกฎหมายทางฝั่งเมรในอ่อกมาจัดการอย่างพวกเขาฉะนั้นเลยสันติภาพพวกนี้กับสิ่งที่เมนอยากได้ก็คือสันติภาพบบจริงใจนะเขาเอิญน,นะบบจริงใจนะ นั้นแหละการที่อยากให้ไทยนั้นไปเป็นเพื่อนกับมาลักกันเหมือนเดิมม,มันก็ค่อนข้างที่จะแนวใดอยู่เนาะความเจ็บปวดในสงครามแล้วมันมันก็มีกันทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะเพราะว่าฝั่งใดก็มีการสูญเสียคือกันนะโบได้มีแต่คําเมนมีการสูญเสียเนาะเลิกเล่นบทที่ว่าเป็นผู้ถูกกระทําเสมอหันก่อนนะอย่างแรกเลยเนะาะก่อนที่อยากได้ ความจริงใจนะอยากได้เพื่อนบ้านที่ดีนะอ่ะเอฟซี FC ทางฝั่งไทยได้พี่น้องทางฝั่งไทยไดินะอยากกลับไปฮักกับคอมเมนเหมือนเดิมอย่บอกคอมเมนต์บอกคอยแนนเดอนะ